สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราผัดเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ เราก็เคี่ยวน้ำเขาก่อนเนาะ ปรุงรสชาติให้มันได้ที่นะคะเอารสชาติเข้มข้นไว้นะคะทุกคน อ่าแล้วก็เส้นก๋วยเตี๋ยวของเรานะคะเรานำไปแช่น้ำให้เขานุ่มๆก่อนเนาะเพื่อที่ว่าเขาจะได้สุกง่าย แล้วก็มันไม่เป็นเส้นแบบ เอ่ออะไรนะ ติดกันค่ะทุกคนนะแล้วก็ใส่น้ำมะนาวลงไปนะคะเพื่อไม่ให้เส้นเขาติดกันเนาะแล้วก็ปรุงรสชาติค่ะเราอยากได้รสชาติแบบไหนนะคะนะแล้วเราก็ทำการคนนะคะชิมรสชาติเขาเนาะให้มันได้ที่นะคะแล้วก็ทำการคนเนาะ ผัดจนกว่าเส้นเขาจะนิ่มนะคะเส้นตัวนี้เนาะเป็นเส้นที่ เส้นที่ไอ้นิ่มอยู่แล้วเนาะไม่ใช่เส้นที่แข็งมาจากถุงนะคะทุกคนเป็นเส้นที่นิ่มอยู่แล้วนะที่เรียกว่าเป็นเส้นสดไหมนะ แล้วเราก็นำไปแช่น้ำนะคะเพื่อให้เส้นเขาแบบว่าซอฟต์ตัวลงเพราะว่าเรานำไปใส่ตู้เย็นเนาะมันเป็นน้ำแข็งสาเหตุที่นำไปแช่น้ำเดี๋ยวเราจะทำการผัดนะคะมาดูว่าหน้าตาจะออกมาเป็นเช่นไร นี่ก็ได้แล้วนะคะทุกคน เส้นก๋วยเตี๋ยวผัดนะ เราจะตำ แตงนะคะ ตำแตงเจแล้วก็ เส้นก๋วยเตี๋ยวผัดเจเนาะ อือหืออร่อยมาค่ะทุกคน มากินตำแตง กับผัดเส้นก๋วยเตี๋ยวด้วยกัน ตำแตงแซ่บๆผัดเส้นก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆจ้า มาเด้อกินด้วยกัน ยังร้อนอยู่เลย สิแม่อีหล่า กินหมด ให้ไปหยุมหนึ่งใหญ่ๆ กินหมด ต้องจังสิแม่